สวัสดีครับ พบกับช่องเจมส์ ชาแนลนะครับ วันนี้เจมก็จะพามาดูต้นไม้ที่เจมปลูกไว้นะครับ ไม้ด่างนะครับอาจจะสะสมไว้นะครับ อันนี้คือต้นบอนกระดาษด่างนะครับ จะสังเกตว่า เขาจะมีเชื้อ ความด่างนั้นอยู่มากนะครับ แต่อาจจะโตช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าใบที่เกิดมานั้นมีสีเขียวปนมาน้อยนะครับ เพื่อจะใช้สังเคราะห์แสงหรือว่าสร้างอาหารเนี่ยได้น้อย อาจจะโตช้าหน่อยนะครับ แต่ก็เปอร์เซ็นต์รอดก็ 70อาจจะไม่70 30 แต่ก็ดูท่าทางจะรอดอยู่นะครับ <laughs> แต่เราก็จะให้ปุ๋ยหมักนะครับสังเคราะห์แสงนะครับอันนี้ก็อายุได้ประมาณ1 เดือนแล้วนะครับ บอนกระดาษด่างนะครับ อันนี้คือกล้วยดำอินโดนะครับดำอินโด อันนี้ยังต้นเล็กอยู่นะครับ เราให้โตมา โตกว่านี้นิดนึงนะครับ ก้านก็จะเป็นสีดำนะครับใบก็จะสีเขียวนะครับ จุดเด่นเขาคือต้นสีดำนะครับ อันนี้ยังต้นเล็กอยู่นะครับ สีดำยังไม่ออกนะครับ อันนี้คือบอนไม่ใช่ครับ อันนี้คือบัวแคระนะครับ บัวแคระบัวแคระ ปลูกไว้เหมือนกันนะครับ ดอกก็จะประมาณนี้แหละครับ เยอะเลยนะครับ อันนี้คือแก้วมังกรสีเหลืองนะครับแก้วมังกรสีเหลือง อันนี้คือเจมเพาะไว้นะครับ เพาะไว้หลายต้นอยู่ครับ สามารถเอาไปปลูกที่สวนหมดแล้วนะครับทำเป็นสวนนะครับสวนแก้วมังกรเหลืองนะครับเจมก็จะขึ้นรูปให้ดูว่าเอ๊ะแก้วมังกรเหลืองเหลืองยังไงนะครับ ผลมันก็จะเป็นสีเหลืองดังรูปนี่เลยนะครับ ดังรูปที่ขึ้นไว้ให้ดูนะครับ ผลสีเหลืองนะครับ เนื้อจะเป็นเหมือนวุ้นนะครับ อร่อยนะครับ แปลกดีครับ เจมเพาะแต่สีเหลืองนะครับ อันนี้ก็สีเหลืองสีเหลืองนะครับ อันนี้คือ ต้นบัวอเมซอนด่างนะครับอันนี้ใบด่างอาจจะโดนหอยกินแล้วโดน แมลง กินนะครับ อันนี้คือใบด่างนะครับ บัวอเมซอนนะครับ บัวอเมซอนด่าง ด่างสวยมากเลยนะครับ อันนี้คือบัวใบด่างนะครับ บัวใบด่าง ถ้าใบมันยังอ่อนอยู่เนี่ย มันจะยังเป็นสีชมพูครับ ใบอ่อนของมัน เมื่อใบแก่มันมานิดนึง แก่ขึ้นมานิดนึง อันนี้ฮาร์ฟสวยมากเลยครับ ฮาร์ฟก็คือครึ่ง ด่างครึ่งใบนะครับ อันนี้ก็สวยมากนะครับ ถ้ามันแก่มานิดนึงนะครับ นี่ตรงด่างๆมันจะเป็นสีขาวนะครับ ตอนใบอ่อนอยู่มันจะยังเป็นสีชมพูนะครับ ถ้าใบมันแก่มาอีกนิดนึง มันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับ ใบสวยมาก อันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ คนจองแล้วนะครับ อันนี้ซุกี้กำลังกินน้ำอยู่ อันนี้เจมก็เพาะไว้นะครับ อันนี้คือบัวกระด้งนะครับ บัวกระด้ง บัวกระด้ง บัวกระด้งอันที่ว่า ขึ้นไปยืนบนใบบัวได้อ่ะเจมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่บัวกระด้งนะครับ อันนี้ก็บัวใบด่างนะครับ ก็เพาะไว้เหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้คือใบที่มันแก่แล้ว มันก็จะเป็นฮาร์ปสีขาวนี้อย่างนี้เลยนะครับ สวยมาก อันนี้คือต้นส้มด่างนะครับส้มจี๊ดด่างนะครับนี่ สวยมากเลยครับ ส้มจี๊ดด่างครับนี่ครับ สวยไหมครับ ส้มจี๊ดด่างนะครับ ปลูกไว้เหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ก็อะโวคาโดนะครับปลูกแล้ว ก็ต้นสูงเหมือนกันประมาณ จะ2 เมตรได้นะครับ อันนี้ ต้นลืมแล้ว อันที่ว่าเขาเอาไปใช้แทนใบตองนะครับ ใส่ของกินได้ใส่อะไรได้นะครับอ๋อเล็บคุณลังกาครับเล็บคุณลังกาอันนี้คือเล็บคุณลังกานะครับ อันนี้คือ signature เลยนะครับ signature ประดู่กิ่งอ่อนด่างนะครับอันนี้คือต้นประดู่กิ่งอ่อนด่าง ดูใกล้ๆครับสวยมาก ประดู่กิ่งอ่อนด่างนะครับต้นนี้เตรียมเจอที่ข้างถนนนะครับเจอที่ข้างถนน นี่นะครับเป็น ชอบมากเลยนะครับต้นนี้ นะครับ ประดู่กิ่งอ่อนด่างนะครับ อันนี้คือกวักมรกตด่างนะครับอันนี้ก็เพาะไว้เหมือนกันนะครับเห็นไหม ด่างของจริงนะครับด่าง ไม่ใช่ด่างแดดนะครับ นี่คือต้นกวักมรกตด่างชำมาแล้วประมาณ1 อาทิตย์นะครับ1 อาทิตย์นะครับ กวักมรกตด่างครับ ส่วนนี้ก็คือต้น ส้มจี๊ดด่างนะครับแต่ตอพันธุ์เนี่ยเป็น ส้มโอนะครับเป็นเมล็ดส้มโออันนี้เตรียมตอน เขาเรียกว่า เสียบกิ่งอ่ะเสียบกิ่งใช่อันนี้เสียบกิ่งเองนะครับเอาส้มจี๊ดมาเสียบกิ่งใส่ ก้านของส้มโอก็รอดเหมือนกันอันนี้ก็ กำลังจะเกิดนะครับอันนี้ก็รอด ส่วนนี้รอดแตกใบออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็แก้วมังกรสีเหลืองนะครับเพาะเมล็ด นี่แก้วมังกรเหลืองครับ อันนี้ต้นก้ามกุ้งด่างนะครับแต่ยังไม่ออกด่างอันนี้ก็ ก้านส้มด่างนะครับส่วนอันนี้ signature เหมือนกันอันนี้ก็เป็นกวักมรกตด่างนะครับกวักมรกตด่าง นี่ใบด่างเหมือนกันนะครับ นี่ กวักมรกตด่างนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นบอนเศรษฐีพันล้านนะครับด่างเหมือนกัน บอนเศรษฐีพันล้านนะครับนี่ ยากเหมือนกันนะครับกว่าจะทำให้ใบบอนด่างเนี่ยตอนแรกซื้อมา มันก็ด่างอย่างนี้อยู่มันจะด่างแบบนี้นะครับแต่เลี้ยงไปเลี้ยงมานี่ ใบมันเขียวมันเขียวแบบนี้เลยมันมีความด่างเลยนะครับ ก็เลยไปศึกษาดูเอ๊ะเขาใช้วัสดุอะไรปลูกก็เลยเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่จากที่เป็นดินเฉยๆเนี่ย เราก็เอาเริ่มเอาใบอันนั้นอันนี้มาผสมกันตามที่ หาข้อมูลในเน็ตนะครับมีใบมะขามบ้างใบก้ามปูบ้างอะไรเงี้ยเราเอามาผสมตามอัตราส่วนของเรา สุดท้ายมันก็เริ่มให้แตกใบใหม่เริ่มด่างแล้วครับเริ่มด่างออกมาตอนแรกมันไม่ด่างก็เลี้ยงยากอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้คือมอนสเตอร่าไทคอนนะครับ ไทคอนนี่ก็กำลังแตกกิ่งออกมาแล้วนะครับไทคอน อันนี้มอนสเตอร่าธรรมดานะครับใจแอนมอนสเตอร่าใจแอนนะครับ อันนี้ก็ แก้วมังกรเหลืองครับแก้วมังกรเหลือง อันนี้ก็บัวแคระนะครับบัวแคระ สนใจนะครับสามารถ inbox สอบถามต้นไหน inbox ได้เลยนะครับหรือว่าคอมเมนต์ใต้ช่องเจมได้นะครับ เดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ดูอีกนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ